สวัสดีครับทุกคน วันนี้มีมีดสั่งมาจากออนไลน์นะครับ แอปส้ม Shopee นะครับ ชื่อร้านอะไรจำไม่ได้ เล่มนี้ดูรีวิวมาจากช่องคุณเจเฮบิไรเดนนะครับ ก็เลย เออเฮ้ย ชอบนะครับ ก็เลยลองสั่งมานะ ก็บอกตรงไม่รู้ว่าจะขายหรือเปล่านะ สั่งมาก่อน มีโอกาสขายแหละนะครับ สั่งมาในช่องให้มีของรีวิวนะครับ อ่ะ นี่คือเพิ่งแกะกล่องเลยนะ นี่คือแกะกล่องกันสดๆเลยนะ ก็โอ้โหน้ำมันต้องขออภัยจริงๆนะ ถ้าใครซื้อของของผมไปหรือใครส่งมีดมารีวิว แล้วพอกลับไปน้ำมันเยิ้มๆเนี่ยนะครับ คือถุงมือมันมีแต่น้ำมันในการทามีด อันนี้เป็นของแท้นะ ซื้อจากร้านที่เชื่อถือได้นะครับผม made in ยู เอส เอ นะ เอ่อ อ๋อเดี๋ยวเก็บตัวนี้ก่อน มีจิ๋ว มีรีวิวแล้ว เอ็ม สามเก้าศูนย์ เป็นมีดเนี่ยเอาไว้ใช้งานประมาณอย่างเงี้ยนะครับ มีอะไรมาบ้าง เอาออกยังไงเนี่ยพ่อคุณ อย่างนี้ปะโอเค เห็นไหม ยังไม่ได้ออกก่อนด้วยนะครับ ก็กล่องก็ประมาณนี้นะครับ มันจะมีหลายรุ่นนะทุกคนสำหรับ Buck นะครับ เอ่อ หนึ่งหนึ่งศูนย์ Hunter Sport ตัวนี้มันจะเป็น Hunter Sport นะ มันจะมี Buck หนึ่งหนึ่งศูนย์ Pro Buck หนึ่งหนึ่งศูนย์ X อะไรก็ไม่รู้นะครับ มีหลาย หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับ อืม เหล็กก็มีหลายเบอร์ สี่สี่ศูนย์ ซี อะไรพวกนี้ แต่ตัวนี้นะครับที่ตัดสินใจซื้อมาเผื่อเป็นมีดใช้ติดตัวนะครับ เป็นเหล็ก เอส สามสิบห้า วี เอ็น นะครับ โอ้ยังเหนียวยังแน่นอยู่เลย ได้ยินเสียงไหมปักเลยนะครับ ก็นี่นะครับ เอส สามสิบห้า วี เอ็น นะ อยู่ในกลุ่มของสแตนเลสนะครับ มีเหมือนกับมัน improve มาจาก เอส สามสิบ วี นะ ตัวเนี้ยรู้สึกว่าปีเก่าๆเนี่ยจะเป็น เอส สามสิบ วี แต่พอปีใหม่เนี่ย ปีใหม่คือรุ่นใหม่ อ่า ผลิตปัจจุบันเนี่ยเขาจะใช้ สามสิบห้า วี เอ็น นะครับ พัฒนาขึ้นมา พัฒนาตัวมีดดูมีตำหนิมีอะไรไหม ไม่มี เดี๋ยวอาจจะทดสอบให้ดูนะครับ เล่มนี้นะ ใช้งานได้ขนาดไหน lock back อย่างนี้เรียก lock back ใช่ไหม กดก็ไม่ได้ลงง่ายๆนะทุกคนนะ แน่น เนียนใช้ได้ แน่นนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองดูคมดิ คมโรงงานเป็นยังไงนะครับ ก็จะให้ดูคมโรงงานหลักๆก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยดูมิติมีดนะครับ เปิดแบบทัมเนี่ยนะครับผม นิ้วนะครับ ใช้ได้ ผมชอบตอนนี้ผมชอบมีดทรงนี้บอกเลยนะครับ <laughs> คือแต่ก่อนไม่ชอบ มีพี่ท่านหนึ่งแกพยายามจะแกแกจะให้ผมดูมีดทรงนี้อยู่พักหนึ่งนะ ผมก็บอกพี่ยังไงมันก็ไม่โดนทรงอะไรก็ไม่รู้แปลกๆ แต่พอผ่านไปสักพักหนึ่งเฮ้ย ทำไมมันถึงโดนมีดทรงนี้ขึ้นมานะครับ ดูนะคมโรงงานเป็นยังไงนะครับผม กิฟเลยนะ ไม่สะดุดเลยนะครับผม อาจจะมีขุยนิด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 นะครับ ถ้าเราดูเนี่ยเราจะเห็นลายลายเสี้ยนของคม ที่เขาทำมานะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะเก็บให้ดูนิดนึง เอา ตัดกระดาษราคา ของ อ๋อช่างมัน อ่ะผมจะใช้หนัง หนังเรียกหนังอะไรหนัง หยาบก่อนนะ ไม่ได้แรงมากนะครับ อย่าแรงมากนะ ปลายนี่ผม โอเค มันของก็ต้องลองอ่ะนะ ปลายค่อนข้างกลัว คือ พอเวลาเป็นมีดแบบพวกเหล็ก ดี ทู ที่เราซื้อมาราคาไม่แพงเนี่ยเราก็กล้าทดสอบแรงๆนะ แต่พอเป็นมีดแพงๆ ถึงแม้ว่ามันจะสเปคเหล็กสูงกว่า ดี ทู เนี่ย เราก็ไม่กล้าทดสอบบอกเลยนะครับ อันนี้เป็นแบบละเอียดนะครับทุกคน อืม โอเค เห็นความเงาขึ้นนิดหนึ่งที่คมนะครับ นิดเดียวนิดเดียว มาดูกัน ว่าเป็นยังไง คือผมดูขุยกระดาษกับเทียบกับเมื่อกี้นะครับ ผมก็ จะว่าดีขึ้นหรือเหมือนเดิมบอกตรงก็แยกไม่ออกนะครับ เพราะว่ามันน่าจะดีมาอยู่แล้วนะครับ เห็นไหม นะครับ นี่คือคมโรงงานนะนะครับ โอเค อ่ะ มาดูดิว่ามันยาวเท่าไหร่ มันจะมีหนึ่งหนึ่งศูนย์กับหนึ่งหนึ่งสองนะ หนึ่งหนึ่งศูนย์กับหนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งสองจะเล็กกว่านี้หน่อยมั้งครับน่าจะตัวนี้มันน่าจะสามนิ้วกว่าๆ หนึ่งหนึ่งสองมันเหมือนกับแค่ประมาณสองนิ้วครึ่งมั้งนะครับ ลองไปดูเนี่ยนี่อ่ะใบสี่นิ้วนะครับแต่คมเนี่ยสามนิ้วครึ่งนะครับ ความกว้างของใบก็ ขาดไปสองหุ่นได้หนึ่งนิ้วนะครับ ล็อกเป็นแบบ back lock นะความหนา สามจุดสอง มิลนะครับก็โอเคลักษณะทำคมมาเป็นแบบ hollow grind นะครับผมมันเหมาะกับงานเฉือนงานแล่นะครับเป็นมีดมีดแล่มีดล่านะครับ hollow grind ก็คือ เว้ามีส่วนเว้าตรงนี้นะครับเวลาเฉือนเวลาเลาะนะครับมันจะลดแรงเสียดสีระหว่างชิ้นงานกับตัวมีดนะครับก็ทำให้ตัดผ่านได้ดีขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ เออใช้ได้สวยชอบนะครับ เช็ดก่อน ส่วนวัดตัวด้ามเนี่ยนะครับผมเป็น Micarta มั้งนะครับนะ ก็อยู่ในวัสดุที่ มันก็มีความสักๆจับแล้ว มันไม่เหมือนกับโลหะนะครับถ้าเป็นโลหะเป็นเป็นไม้เนี่ยอาจจะมีความลื่นที่ผมตัดสินใจเอาตัวนี้ด้วยอีกอย่างหนึ่งก็คือด้ามนะครับเผื่อเราใช้งานไปแคมป์ไปอะไรเงี้ยแล้วมือเราลื่นเนี่ยนะครับตัวเนี้ยมันน่าจะช่วยประคับประคองได้นะครับความโค้งของด้ามก็ทำให้จับได้ ได้กระชับมากขึ้นนะครับผม โดยรวมก็ถือว่า โอ้โหแน่นมากทุกคน โอเคก็ เอาแค่นี้ก่อนนะครับน้ำจิ้มนะและเดี๋ยวว่างๆจะทดสอบใช้งานให้ดูนะครับ ขอบคุณทุกคนนะที่ติดตามรับชมช่องมีดและขวานครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ